ขอบคุณคุณชนด้วยนะคะ
และทางด้านของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะคะชวนเข้าร่วมรับชมงานเสวนาวิชาการเป็นการเสวนาแบบออนไลน์นะคะสำหรับวันงานอนามัยสิ่งแวดล้อมไทยซึ่งจะจัดขึ้นในวันนี้ค่ะเดี๋ยวไปดูในรายละเอียดกันนะคะเพราะว่าวันนี้ดิฉันจะไปร่วมดำเนินรายการด้วยนะคะภายในงานค่ะท่านจะได้พบกับนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยที่จะมาร่วมเสวนาวิชาการในหัวข้อเรื่องอนามัยสิ่งแวดล้อมไทยมิติใหม่สู่ความท้าทายในอนาคตรวมถึงเวทีเสวนาในหัวข้อเปิดมิติเทคโนโลยีนวัตกรรมอนามัยสิ่งแวดล้อมพร้อมสู่ทศวรรษการเปลี่ยนแปลงนะคะสำหรับงานนี้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการดำเนินงานด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมที่มุ่งเน้นการใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมและข้อมูลสารสนเทศพัฒนารูปแบบกลไกการทำงานและสร้างความร่วมมือภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนในการบูรณาการจัดการด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมอย่างมีประสิทธิภาพมิติใหม่สู่ความท้าทายในอนาคตค่ะเพื่อที่จะรองรับต่อสถานการณ์โรคอุบัติใหม่การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศรวมไปถึงปัญหาด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมนะคะผู้สนใจสามารถรับชมผ่านเพจ Facebook TNN ช่อง สิบหก True for You และเพจของกรมอนามัยงานจัดขึ้นวันนี้ค่ะวันพฤหัสบดีที่หนึ่งกรกฎาคมตั้งแต่ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึง สิบสองนาฬิกานะคะ และดิฉันขออนุญาตอัปเดตนะคะเรื่องของตัวเลขผู้ติดเชื้อในอินโดนีเซียที่เราบอกว่าตอนนี้สถานการณ์เขาหนักมากๆแล้วก็มีภาพว่าบางบ้านเนี่ยต้องไปซื้อออกซิเจนมาสำรองเอาไว้ที่บ้านกลัวว่าถ้ามี